สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฝนก็มาอยู่กับน้องไอซ์นะคะ วันนี้พิกัดร้านเราอยู่ที่ใกล้วัดคลองนานะคะตำบลคลองนา
ใช่
อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ แล้วก็อยู่กับแม่ค้าของเราเป็นไงบ้างคะ
<chuckles> ตื่นเต้นค่ะตอนฝึกหัดชง
อืม ตื่นเต้นตอนฝึกหัดชง คิดว่าวันนี้เราชงได้สักกี่เปอร์เซ็นต์
ห้าสิบแล้วกัน
ห้าสิบแล้วกันเนาะนะคะ
เพราะว่าแอบแอบดูคลิปมาเยอะแอบส่องในยูทูบ
อืม <chuckles> แอบส่อง เป็น เอฟ ซี มาก่อนด้วยไหมคะเนี่ย <chuckles>
อ่าหาข้อมูลมาเยอะพอสมควร
อืม ก็คือหาข้อมูลมาเยอะพอสมควร แล้วก็ก่อนที่จะได้เปิดเนี่ยค่ะ น้องไอซ์ได้ชิมรสชาติของ wat caf'e เรามาก่อนไหม
เคยค่ะ
ชิมที่ไหนมาบ้างเอ่ย
สาขาตรงเกตเวย์นะคะแต่ไม่ไกลเท่าไหร่
อืม สาขาตรงนิคมเกตเวย์ สาขานั้นก็เป็นสาขาขายดีมากสาขาหนึ่งเลยนะ
อืม ใช่
นะคะ แล้วก็วันนี้พี่ฝนเห็นมัดถุงสวย <laughs> นะคะ
<chuckles>
บอกเลยนะคะว่าวันนี้มัดถุงรอดนะคะ วันนี้เรารอดนะคะ ชงไปกี่เมนูคะวันนี้
โหลองเยอะมาก
ลองเยอะมาก เราเปิดจริงวันไหนคะ
เป็นวันพรุ่งนี้ค่ะ
เป็นวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็คือเปิดจริงเต็มรูปแบบเนาะ
ใช่ อืม
นะคะ สำหรับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศของการฝึกชงนะคะ ฝึกวิธีการทำต่างๆนะคะ ตัวเราเองได้ชิมรสชาติฝีมือเราหรือยังเอ่ย
ลองแล้วค่ะ <chuckles>
เป็นไงบ้างคะ
อร่อยแต่ว่าส่วนตัวเป็นคนกินหวานน้อยถ้าถ้าถ้าชงเองก็อาจจะต้องลดหวานนิดหน่อย
อืม รสหวานนิดนึง
แต่โดยรวมคือคือโอโอเคอร่อยแล้ว
โดยรวมคือหลายเมนูอร่อยเนาะพี่ฝนเห็นชิมแล้วก็บอกอร่อย
อืม
อร่อย
<chuckles>
แล้วชากาแฟกลิ่นรสชาติกลิ่นเป็นยังไงบ้างคะ
ชาหอมมาก
อืม
ชาเขียวคือกลิ่นทะลุมากเลยค่ะ
<laughs>
ทะลุกาแฟทะลุชาไทยเลย
ต้องบอกว่านั่งคุยกันไปสองคนคือแบบมีความเหมือนเมา เมาชานะ
<chuckles>
เมากลิ่นชานะคะ
ชาหอม
คือกลิ่นหอมนะคะกลิ่นหอมดี
ใช่
แล้วก็เราเองชอบเมนูไหนที่สุด
ชอบชามะนาว
ชามะนาวนะคะ
ชอบชอบแบบมันอ่ะมันอร่อยแล้วอะชามันอร่อย
มันอร่อยอืม รสชาติคือมันโอเคเลยนะคะ แล้วทีเนี้ยเราตัดสินใจนะคะ ซื้อชุดซุ้มใหญ่เลยนะคะ
<chuckles>
ทำไมถึงบอกว่า เอ้ย ต้องเป็นซุ้มเลย
อ่าหนึ่งเลยคือสี
สี
สีเด่น
สีเด่นค่ะ
ใช่แล้วก็ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้ใหญ่แบบดูแลยากเงี้ยค่ะ
อืม
ชอบตรงที่มันแบบมันเคลื่อนย้ายได้แล้วก็ขนาดไม่ได้ใหญ่มากกระทัดรัดดี
ก็พอดี
ใช่
พี่ฝนมีเห็นเรามีเพิ่มกระจงกระจกอะไรต่างๆด้วย
ใช่ <chuckles>
สวยด้วย สวยนะคะ ก็คือไม่ค่อย
อืม
ไม่ค่อยมีคนเพิ่มกระจกแบบบานเลื่อนแบบนี้เท่าไหร่
อืม
พอมาเจอรูปแบบที่เนี่ยคือสวย
อืม ที่เพิ่มเพราะว่า หนึ่ง ฝุ่น สอง
อืม
ถ้าร้อนก็อาจจะเปิดแอร์
ค่ะ
ก็ เวลาฝนตกด้วย เวลา ถ้าฝนตกเงี้ย ถ้าปิดกระจกเลยอะ มันก็คือจะ
ไม่สาดอา
ป้องกันใช่ๆคือ
ป้องกันฝนไม่สาดไม่อะไรอย่างงี้เนาะ
ไม่ต้องปิดอันนี้ลงมา
ค่ะ
สบายเปิด
ก็ถือว่าสะดวกสบายเพิ่มอีกนิดหน่อยเองเนาะนะคะ
ใช่
แล้วสำหรับน้องไอซ์เอง ต้อง ต้องเท้าความก่อนว่าก่อนหน้านี้เราทำธุรกิจทำอาชีพอะไรอยู่คะ
อา ก่อนหน้านี้เป็นแม่ค้าขายทุเรียนค่ะ
อืม
เป็นขายส่ง
ไม่ใช่ทุเรียนธรรมดานะคะ ไม่ใช่ทุเรียนปอกขายนะ
<chuckles>
ต้องระดับขายส่งในตลาดใหญ่เลยใช่ไหม่คะ
อืมใช่ ใช
แล้วทำธุรกิจขนาดนั้นนะ สำหรับอันนี้คือพี่ฝนเองก็ยังคิดว่า
อืม
เอ้ย ทำธุรกิจใหญ่ขนาดนั้น
อืม
จับเงินหลักล้าน
<chuckles>
อ่า แล้วทำไมถึงคิดว่าอยากเปิดร้านกาแฟ
อา ต้องเท้าความก่อนว่า หนึ่ง คือความต้องการของตัวเองอะ
ค่ะ
ตรงนั้นมันไกลบ้าน มันได้เงินเยอะก็จริง
อืม
แต่คือมันไกล แล้ว
ค่ะ
มีคนแก่อยู่ที่บ้านที่ ที่อยากกลับมาดูแลเขา
อืม
ทั้งพ่อทั้งยาย อะไรอย่างงี้ ก็อยากอยู่ใกล้
ค่ะ
ๆ แล้วก็เลยมาเปิดแบบที่ใกล้บ้าน คือที่ของที่บ้าน
อืม ที่ของที่บ้านเองด้วย
ใช่ ก็ใกล้บ้านนิดเดียว <chuckles>
ก็ถือว่าหลักๆแหละ โอเคเราก็อยากมาทำอาชีพอะไรที่มันอยู่บ้านได้นะคะสามารถดูแลครอบครัวได้ด้วยนะคะ
<chuckles> ใช่ ๆ ใช่
ก็คือส่วนหนึ่ง
มันอาจจะแบบไม่เยอะเท่าอาชีพเก่า แต่มันก็น่าจะได้นะ <chuckles>
มันจะได้นะ ก็ได้ ได้อะ <laughs> ต้องบอกว่าก็ถือได้ว่าพออยู่รอดขึ้นอยู่กับทำเลเราด้วย
อาใช่
แล้วทีเนี้ยทำไมถึงเลือกทำเลตรงจุดนี้
ใน ในซอยเนี้ยหมู่บ้านเยอะแล้ว หนึ่ง
อืม
สอง คือมัน ส่วนใหญ่มันเป็นทางลัดของคนที่มาจากโรงพยาบาล ตรงนี้จะเป็นโรง
ค่ะ
โรงพยาบาลรวมแพทย์
อ๋อ
เอกชน
ค่ะ
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นค่ายทหารค่ะ คือบางทีเขาจะแบบขี้เกียจยูเทิร์น
อืม
อะไรเงี้ย เขาก็จะทางลัด
ค่ะ
อย่างเงี้ย คือมันจะเป็นลัดเป็นวงกลม อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ก็เรียกได้ว่าถ้าเส้นเนี้ย คือถ้าเรามองแบบ แบบตอนนี้นะ ถ้ามองคือ
อืมไม่มีคนใช
ดูเงียบมากเลยค่ะดูไม่มีคน
่
แต่ทำไมถึงเลือก เพราะมันเป็นทางผ่าน
ใช่
แต่ก็มีลูกค้ามาจอดจะซื้อน้ำ
<chuckles>
เรา หลายคนมากนะคะ <chuckles>
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ จัดร้านไปก็มีคนมาถามตลอด แบบตลอดเลยอะ
อืม แบบจัดร้านไปก็มีลูกค้าจะ จะเข้ามาซื้อ
ใช่ใช่
แล้ววันนี้นะคะ อยู่ระหว่างการฝึกก่อน เรายังไม่ได้ขายเนาะ เรา เรามีฤกษ์เปิดนะ เรามีฤกษ์ดีของเราอยู่
<chuckles>
ก็มีลูกค้าเข้ามา พี่ฝนยัง ยังแอบดีใจว่า เอ้ย ก็มองอยู่อะ ตอนแรกแบบว่ามันดู ดูเงียบ
เหมือนเงียบตอนกลางวันเหมือนเงียบ
อ่าดูเหมือนเงียบ
แต่ว่าช่วงเช้ากับตอนเย็นคนจะเยอะแบบเหมือนถนนใหญ่เลย
อืม ก็คือคนจะสัญจรผ่านเยอะ
อย่างที่บอกใช่หมู่บ้านทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วตรงนี้ข้างหน้านี่คือเตรียมจะเป็นหมู่บ้าน
ค่ะ โอ้
ตรงเนี้ย
ที่เขาถมที่ไว้
ใช่
อืม ค่ะ ก็ถือว่าได้ ได้ทำเลดี อนาคตแหละพี่ว่าโอ้
<chuckles> ใช่ๆ
ถ้าหมู่บ้านมาปุ๊บ หรือไม่ต้องหมู่บ้านเลย เอาตั้งแต่เริ่มมีคนงานก่อสร้างมาเราได้ขายแล้วนะ
อืม
นะคะ
อาใช่ คิดเหมือนกัน
ตรงนี้ด้วย เพราะว่า โอ้โห คนก็เยอะ เราได้ขายอยู่แล้ว
อืม
กลุ่มลูกค้าเราหลักๆก็คนทำงานทั่วไป
อืม
นะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ต้องขอนะคะ ฝากร้านนะคะ ของน้องไอซ์ เล็กที่สาขา หนึ่งพัน เจ็ดร้อยห้าสิบหก นะคะ ใกล้วัดคลองนานะคะ อำเภอเมืองฉะเชิงเทรานะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้าร่วมแอป Delivery ด้วยนะคะ อยู่ในเมืองเนาะ ก็จะสะดวกหน่อยในเรื่องนี้นะคะ
อา
เดี๋ยวให้น้องไอซ์ช่วยฝากร้านตัวเองหน่อย
ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ อยู่เยื้อง ๆ กับวัดคลองนาค่ะ ไม่ใกล้ ๆ
ค่ะ
<chuckles>
ถ้าหาไม่เจอก็จับพิกัดมาวัดคลองนาก็จะเจอหรือว่า search ใน Google Map มาที่สาขานี้ได้เลยนะคะ
ได้ ใช่
แล้วก็ฝากชมคลิปนะคะของเราสองคนด้วยนะคะสุดท้ายนี้พี่ฝนก็ขอบคุณน้องไอซ์มากๆนะคะ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
ที่ เลือกตัดสินใจลงทุนกับ wat caf'e คุยกันมาสักพักหนึ่ง
<chuckles> ใช่ พี่ฝนแนะนำดีมาก
<laughs> ขอบคุณค่ะ
คือถามอะไรไปพี่ฝนตอบหมด ตอบเร็วด้วย
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
<chuckles>
แล้วก็ยังไงก็เดี๋ยวพี่ฝนมีโอกาสจะแวะมาเยี่ยมนะคะก็มาเรื่อยๆเนาะนะคะ
ได้
ก็อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับช่อง YouTube ของ wat caf'e แล้วก็สาขาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก ด้วย ขอบคุณค่ะประมาณนี้ค่ะ สโลปประมาณนี้อย่างของพี่ฝน
โอเคๆ
พี่ฝนจะไปอ้วนแล้วสูงข้างบนไง เนี่ย อย่างเงี้ยค่ะ เอาเท่านี้ อ่า โอเค ขอแปดช้อนมาเลย เอาเต็มสูตรไปเลยเนาะ แล้วชงไป อ่า แล้วก็ทีนี้เราจะจำน้ำหนักมือเราแล้ว เอ้ย อันนี้เคาะแรงไป อันนี้เยอะไป อันนี้น้อยไป เอาให้ได้น้ำหนักมือที่ใกล้เคียงกัน จะได้เป็นรสมือเราเองนะคะ พอใช้ชากาแฟแล้วทุกอย่างเลยนะคะ
อ๋อ แล้ว เออ
อ่า เทเลย ขออย่างเดียวอย่าให้ถุงชนหม้อจะไม่หกเลยนะคะ
ต้องรอให้น้ำมันหมดเลยใช่ไหมคะ?
ต้องคนจนจนเบามืออะค่ะ จนน้ำมันเกือบหมดอะค่ะ อ่า แล้วก็สลับปึ๊บ อ่า โอเค หม้อว่างวาง ก็คนค่ะ จะจะยากตอนแรกตอนเช้า น้ำตาลไม่ละลาย เอ้ย น้ำตาลละลายหมดแล้ว ไม่ติดช้อน <laughs> ตายแล้ว อ่ะ เวลาตีขออนุญาตนะคะ เนี่ย ถ้าเสียงเสียงอย่างเงี้ยเหมือน
แรงมาก
เวลาไปชงลูกค้าบอกแค่ได้ยินเสียงก็ ก็ ก็อร่อยรอแล้วนะ อ่า แค่เสียงชง คือค่ะ เราเอาเสียงขู่ก่อน อ่ามันก็จะเหมือนเรา
โอ้
เราชง
เสียงขู่ด้วย
อ่า เสียงขู่ก่อน ทีนี้นะคะ น้ำตาลเราจะดูว่าละลายไหมก็อย่างเงี้ยแหละค่ะ เหมือน เหมือน เหมือนที่น้องอายกช้อนขึ้นมา อ่า ถ้าไม่ ถ้าไม่เกาะช้อน <laughs> ถ้าไม่เกาะช้อนก็แสดงว่าเรียบร้อยนะคะ ละลายหมดแล้ว เสร็จแล้วก็ใส่นมได้เลย อ่ะ แก้วเป๊ก อันนี้แก้วเป๊กก็ใส่อย่างเงี้ยได้ หรือว่าใช้มือ เลยก็ได้นะ อ่ะ เห็นว่า คนชอบกินไม่ไม่สบายใจ <laughs> อ่าโอเคค่ะใส่ช้อนกวาดลงได้เลย อ่า เสร็จแล้วตามด้วยนมสดเห็นไหมคะปริมาณเนี่ยมันจะสองออนอยู่ที่เลขสองพอดี
โกหก ใช่ไหม
อ่า อันนี้เราสามารถดูวนดูว่ามันละลายหมดไหมถ้าอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ
ยัง
นมยังไม่เข้ากันเลยต้องตีเยอะหน่อย อ่า โอเค ถ้าวนปุ๊บจะหกหก อ่านั่นแหละควงช้อนหน่อย อ่าอย่างนั้นแหละทีนี้น้ำมันจะตีกลับเห็นไหมคะต่อให้กลิ่นแก้วก็ไม่หกนะคะถ้าเราตีอย่างเงี้ย อ่าโอเค วางไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวให้มัดทีเดียว กาแฟแล้วก็เอาชาเขียวชาไทย แก้วทุกอย่างเวลาชงเราแยกกันนะคะถ้าเราเทแล้วจะใช้แก้วเดิมต้องแยก
เอาไปล้างน้ำเปล่าก็ไม่ได้หรอก เราจะจำได้ไง
อ๋อไม่ใช่ค่ะหมายถึงว่ามันเราไม่ได้ชงแบบแก้วเดียวแล้วล้างเลยล้างเลยไงคะถ้าเราชงต่อเนื่องอ่ะคือแยกแก้วแก้วใครแก้วมันไม่ใช่เอาแก้วกาแฟมาชงชาไทยเอาแก้วชาไทยไปชงชาเขียวอะไรเงี้ยเพราะบางคนเวลาหยิบไม่ไม่ได้มองแก้วผสมกลิ่นมันจะชนกัน
มันจะลำบากตรงดู
ใหม่ๆค่ะ พี่ฝนให้สี่ห้าวัน ไม่ถึงสี่ห้าวันเลยสองสาม อ๋อเรียบร้อย
ได้เลย
นี่เขาเรียกว่ามัดเป็นเลยละค่ะเนี่ย อืม
แต่อันนี้มันคีบอะค่ะ
ลงลงมาเนี่ยเพราะว่าเราเทอะน้ำมันร้อนใช่ไหมคะมันก็จะยุบลงไป เอง ที่นะคะ จะจับแก้วเทแบบนี้ก็ได้ อ่า ปึ๊บเสร็จแล้วก็น้ำแข็งก็เติมถึงบอกน้ำแข็งต้องอยู่ใกล้มือแม่ค้าที่สุด
ใช่ อืมน่ากินนะเนี่ยนะ
ชิมชิมดูก่อนว่าฝีมือตัวเองเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวเราก็ทำใหม่อยู่ดีอะ จอย
เดี๋ยวโหดมาก <laughs>
ลองกาแฟ ได้อยู่นะ
อร่อยครับ